มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ความระมัดระวังไม่เพียงพอและทำให้ทุกอย่างล่าช้า ครั้งหน้าควรจะยืนยันผ่านการเฝ้าระวังว่า ทุกอย่างปลอดภัยก่อนที่จะออกไปข้างนอก นายเข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วครับ เอาละได้เวลาที่นายจะต้องกลับไปพักผ่อนแล้ว ทำไมไฮเบอร์ตันถึงได้เป็นคนเฝ้าประตูล่ะ ฉันเกือบลืมเรื่องสำคัญไปแล้ว พันเอกเบอร์ตัน ว่าไง คือว่าผมต้องการตัวอย่างเลือดครับ คุณให้ผมเก็บตัวอย่างเลือดสัก5 มิลได้ไหมครับ ถ้าฉันถามไปตรงๆแบบนี้เขาจะโกรธไหมเนี่ย เขาคือไฮเบอร์ตัน เขาอาจจะฆ่าฉันก็ได้นะ ได้สิ ขอบคุณครับ เยี่ยมเลย ตัวอย่างเลือดของไฮเบอร์ตัน แม้แต่เคชี่ก็ยังไม่ได้รับเลย ว่ากันว่าเป็นอัตราส่วนระหว่างปริมาณไวรัส และการทำงานของร่างกายมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด มือไม้กำลังมองหาอะไรอยู่นะทำไมวันนี้ ผมไม่เห็นพันเอกไฮเบอร์ตันเลยล่ะ หัวหน้าหน่วยกำลังติดภารกิจอยู่นะสิ นี่ ในระหว่างทำภารกิจกองกำลังของเจนวอลลิสได้ค้นพบว่าพวกองค์กรไทป์ได้พัฒนายาชนิดหนึ่งขึ้นมา เมื่อยาตัวนี้เข้าสู่กระแสเลือดของทหารหน่วยรบพิเศษ พร้อมกับกระสุน มันจะทำปฏิกิริยากับไวรัส X ส่งผลให้การทำงานของการผลิตออกซิเจนของเซลล์ลดลงมาก ส่งผลให้หายใจไม่ออกและเสียชีวิตได้ หัวหน้าหน่วยจะเอาตัวอย่างยานั่นกลับมา แล้วพันเอกเบอร์ตันจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่าอ๋อไม่มีสิ่งใดในโลกนี้สามารถฆ่าไฮเบอร์ตันได้หรอกนะ ยกเว้นไวรัส X ในร่างกายของเขาเองนั่นแหละเป็นไปได้ไหมว่าพวกองค์กรไทป์ได้รับแรงบันดาลใจจากไวรัสมาร์เกอร์ ชาลอน และสร้างอาวุธชีวภาพชนิดนี้ที่สามารถโจมตีห่วงโซ่ยีนได้เท่านั้น สิ่งที่นายต้องการอยู่ในห้องแลบแล้ว ฉันไม่ได้บอกว่าขอแค่5 มิลหรอกเหรอ ที่วางอยู่ตรงนี้ มีอย่างน้อยก็ 50 มิลลิลิตรเลยไม่ใช่เหรอ ก่อนที่เขาจะไป เขาก็ไม่ลืมสิ่งที่สัญญาไว้กับฉัน ดูเหมือนว่าคนคนนี้ เขาจะเข้าถึงได้ไม่ยากเลยฮะ ตัวอย่างที่ไฮนำกลับมา ควรจะแจกจ่ายให้กับเคชี่ด้วย แม้ว่าฉันจะไม่สามารถหามันมาได้ เนื่องจากฉันรู้อยู่แล้วว่ายาตัวนี้มุ่งเป้าไปที่ยีนที่สร้างออกซิเจนของไวรัส X แต่บางทีฉันอาจจะค้นพบความก้าวหน้าจากเซรุ่มของไฮได้ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ไฮเบอร์ตัน กลายเป็นภาพลวงตาแบบเดิมอีกแล้วสินะ เสี่ยวหยาน นายเป็นอะไรของนายเนี่ย เขาคือไฮเบอร์ตันนะ แต่ว่าฉันกลับรู้สึกดีใจมากกับภาพลวงตาพวกนี้ นักจิตวิทยาพวกนั้นไม่ได้บอกเหรอว่า ความฝันจะสะท้อนถึงความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของคนเรา หรือว่าฉันจะคิดถึงแต่ไฮเบอร์ตันกันแน่นะ คงเป็นเพราะว่าฉันถูกขังอยู่ที่นี่ มานานมากจนเกินไปแล้ว หรือเพราะว่าฉันไม่ชินกับวันที่ไม่มีเขาคอยใส่ใจอีกแล้วกันแน่ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย